สวัสดีท่านผู้ชมที่ของทาง GT-R MAXX นะครับผมวันนี้อยู่กับนี่เลย Suzuki Burgman สี่ร้อย รถสกูตเตอร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดใน segment นี้นะครับ ต้องบอกว่าการแข่งขันค่อนข้างที่จะดูเดือดเลยทีเดียว เพราะว่าเริ่มต้นกันที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ซีซี สามร้อย ซีซี สามร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็ตัวนี้นะครับแทบจะใหญ่ที่สุดใน segment นี้นะครับ นั่นก็คือ สี่ร้อย ซีซี ทำไมตัวนี้ถึงมีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเรื่องของความจุกระบอกสูบที่ใหญ่ที่สุดใน segment สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ทำให้อัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าคู่แข่งพอสมควรเลยนะครับ ดิสเบรกหน้าคู่นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน เป็นเจ้าเดียวที่ได้ดิสหน้าคู่มา จานดิสนะครับขนาด สองร้อยหกสิบมิลลิเมตรทั้ง สอง จานนะครับจับกับคาลิปเปอร์ สี่ pot ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส แล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับทำงานร่วมกันนะครับก็เป็น เอ บี เอส แบบ Dual Channel ทำให้การเบรกเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่มือและเอาอยู่มากเอาอยู่ที่สุดอีกหนึ่งคันนะครับด้านหลังดิสเบรกขนาด สองร้อยสิบมิลลิเมตรเอาอยู่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของเบรกล็อกด้วย หรือเบรกมือที่ไม่จำเป็นต้องกำเบรกค้างอีกต่อไป ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ติดตั้งมาค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว ทั้งไฟต่ำและไฟสูง รวมไปถึงไฟเบรกอีกด้วย มาตรวัดเป็นมาตรวัดซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นมาตรวัดแบบอนาล็อกนะครับ เป็นเข็มวัด ส่วนตรงกลางเป็นจอ เป็นจอบอกข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว บอกในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง trip A trip B นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย range นะครับ หรือว่าเติมน้ำมันครั้งนี้เนี่ยเดินทางได้ไกลเท่าไหร่ก็บอกด้วยเช่นกัน แล้วก็มีนาฬิกาดิจิตอลให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังเตือนในเรื่องของการ maintenance นะครับ หรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย ถัดมานะครับ ในเรื่องของเก๊ะด้านล่างนะครับ เก๊ะสองข้างเนี่ย เก๊ะด้านซ้ายเป็นแบตเตอรี่ ด้านขวาจะเป็นจุดชาร์จนะครับ แต่ว่าจะมีช่องชาร์จมาให้เป็นจุดตัวจ่าย ดี ซี หนึ่งช่องมาให้ แล้วก็ต้องติดตั้งต้องใส่ตัวจ่ายเองนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี ถัดลงมานะครับ เป็นจุดเติมน้ำมันนะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเลย ฝาเปิดฝาปุ๊บเด้งเปิด ค่อนข้างที่จะง่ายดายในการเติมน้ำมันเบาะนั่งเป็นชิ้นเดียว สอง step นะครับสำหรับคนคนขี่เองเนี่ยจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ พิงพิงพนักพิงมาให้ด้วย สามารถปรับระดับได้อีกสำหรับคนที่ตัวเล็กนะครับ ไม่ต้องกังวลนะว่าพนักเนี่ยจะอยู่ไกลเกินไป สามารถปรับลงมาได้อีกนะครับสองสอง step ด้วยกัน ส่วนการดีไซน์เบาะค่อนข้างที่จะลงตัว เพราะว่าในสีเทาสีเทาสีนี้เนี่ยเบาะจะเดินด้ายด้วยสีน้ำเงิน ซึ่งตัดกับตัวรถแล้วก็เข้ากับตัวล้อแม็ก ส่วนระบบที่ติดตั้งเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับ นั่นเริ่มเริ่มต้นจาก traction control traction control เนี่ยจะเป็นระบบที่เพิ่งมีในในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทำงานยังไง ทำงานโดยจับจากใช้เซ็นเซอร์วัดนะครับ ล้อหน้ากับล้อหลังหมุนต่างกัน เซ็นเซอร์ก็จะสั่งไปให้ตัดกำลังเครื่องยนต์ไม่ให้ไม่ให้ล้อเนี่ยเกิดการสลิปหรือว่าหมุนฟรีมากจนเกินจนเกิดอันตราย การจะปิด traction control ไม่ยากครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน แล้วกำเบรกหน้า กดสตาร์ทอีกหนึ่งครั้ง traction control จะปิดทันที เครื่องยนต์ของ Burgman สี่ร้อย ในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง มีการปรับปรุงเรียกว่ารายละเอียดต่างๆ เพื่อที่จะรองรับ Euro ห้า นะครับ ก็คือมาตรฐานไอเสีย Euro ห้า นั่นเอง โดยโดยเริ่มจากหัวฉีดนะครับ จาก สิบหก รูเหลือ สิบ รูเท่านั้น เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับ ยังเพิ่ม Dual Spark นะครับ เป็นหัวเทียนคู่นะครับทำให้จุดระเบิดได้ดียิ่งขึ้น และเผาไหม้ไอเสียได้ค่อนข้างที่จะหมดจด อัตราเร่งดียิ่งขึ้น เพราะว่ามีการปรับจูน แมป นะครับ อี ซี ยู ให้มีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อเข้ากับ Catalytic Converter ที่เพิ่มที่มีที่มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ Catalytic เนี่ยถ้าไม่มีการปรับจูนเนี่ยจะทำให้อัตราเร่งค่อนข้างที่จะ drop ลงไปกว่าในรุ่นที่ผ่านมา ดังนั้น Suzuki นะครับก็เลยมีการปรับจูนเพิ่มเข้ามานะครับทำให้ในตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยขับสนุกกว่าในตัวของโฉมแรกอยู่ ไฟ Eco นะครับเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยการทำงานของเขาเนี่ยจะทำงานต่อเมื่อคุณใช้ความเร็วคงที่นะครับที่แบบไม่ได้ลากรอบสูงจนเกินไปนะครับ ก็คือในรอบกลางๆเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะมีการติดขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นไฟสีเขียวบอกในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่คงที่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองที่ผมทำได้นะครับ ในตัว Burgman สองพันยี่สิบสอง เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลลิตรเนี่ยวิ่งเฉลี่ยเฉลี่ยเลยนะครับ เพราะว่าผมรับมาประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยก็วิ่งในเมืองบ้างนอกเมืองบ้างสลับกันไปประมาณระยะทางเฉลี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งใช้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเนี่ย Burgman สี่ร้อย ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการใช้งานในเมือง แต่ว่าเรื่องของ
กระจกมองข้างของ Burgman สี่ร้อย นะครับ ถึงแม้จะมีการดีไซน์ที่ค่อนข้างยาวกว่าแฮนด์แต่ว่ายังมีฟังก์ชันที่สามารถพับเก็บเข้ามาได้ด้วยนะครับ เพื่อสะดวกในการขับขี่ในเมืองนั่นเอง ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ Suzuki ทำให้การใช้งานในเมืองเนี่ยคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ความสนุกของ Burgman สี่ร้อย ซีซี เนี่ยตั้งแต่ออกตัวมาเนี่ยก็จะออกตัวออกตัวด้วยด้วยรอบประมาณ สองพันห้าร้อย เนี่ย จนถึงรอบกลางเขาเนี่ยโอ้โหจะเป็นช่วงที่แบบอัตราเร่งดุเดือดมากลากไปยาวๆเลยนะครับ ความเร็วที่ความเร็วปลายที่ผมทำได้นะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นี่แหละ จะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าน้ำหนักตัวผมอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆจะให้ถึงร้อยคือหลายๆ พี่ๆสื่อหลายๆคนเนี่ยเขาทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยมันทำได้แหละ แต่ว่ามันต้องใช้ระยะทางยาว แต่ว่าเส้นทางที่ผมใช้ในวันในในช่วงนั้นอ่ะมันมีเส้นทางที่แบบวิ่งไปแล้วก็เจอรถก็เลยอ่ะสรุปตัวเลขไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บวกบวกไว้ก่อนละกัน ช่วงล่างด้านหน้าแบบ telescopic นะครับและช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบโช้คเดี่ยว อาการที่ออกมาเนี่ยจะไม่เหมือนกับ สกูตเตอร์ในในคลาส ที่จำหน่ายในบ้านเรานะ เพราะว่าสกูตเตอร์ที่จำหน่ายในบ้านเราเนี่ยโช้คหลังจะเป็นโช้คหลังคู่ แต่แต่ตัวนี้จะเป็นโช้คหลังเดี่ยววางนอนอยู่ อาการที่ออกมาก็เลยไม่เหมือนกัน อาการตัวนี้จะออกมาในแนวนุ่มนวลนะครับ นุ่มหนึบไม่กระด้างเลย ทำให้ ช่วงล่างตัวนี้เนี่ยค่อนข้างประทับใจผมอยู่พอสมควรนะ แล้วก็เรื่องของด้านหน้าที่เซ็ตแบบ telescopic มาเนี่ยก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะ ประทับใจเลยแหละ ท่านั่งของ Burgman สี่ร้อย นะครับ ต้องบอกว่า เนี่ยมาอย่างนี้เลย โคตรสบายเลย สกูตเตอร์ที่ผมเคยลองขี่นะครับ หลาย ๆ หลาย ๆ รุ่นเนี่ย เวลานั่งหลังตรงเนี่ยแรงกระแทกจะมาถึงหลัง แล้วขี่ได้ไม่นาน แต่พอช่วงล่างที่มาเป็นของ Suzuki Burgman เนี่ยเซตมาได้แบบ ซับแรงได้ดีอ่ะ คือไม่มีแรงสะเทือนถึงหลังเลยนะครับ แต่ว่าด้านหน้าก็มีอาการนิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ ตามภาษา telescopic นะครับสำหรับช่วงล่างหน้าที่ปรับไม่ได้ เนี่ยวางเลือกเลือก step การวางวางท่านั่งได้นั่งสบายขี่ไกลๆก็เนี่ยยืดเท้าไปด้านหน้าโหสบายมากเลยขี่อย่างเงี้ย หรือ จะยันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงพนักพิงหลังอ่ะตรงเนี้ยตรงช่วงเนี้ยนะครับ จะมีจะปรับได้นะ อีกสอง step ลงมานะครับ step แรก สิบห้า มิล step ต่อมา สามสิบมิลลิเมตรถ้านั่งคนซ้อนเนี่ยจะค่อนข้างจะบีบสะโพก บีบสะโพกคนขี่พอสมควรนะครับ นี่คือการนั่งที่ถูกต้องนะครับ คือบีบสะโพกคนขี่เนี่ยทำให้คนขี่รู้ว่าคนซ้อนเนี่ยยังอยู่ในอาการที่แบบพร้อมที่จะซ้อน แล้วก็มือจับเนี่ยก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กันตก แล้วก็มี มีตัวพนักพิงมาเล็ก ๆ ด้วยนะ มีรองสะโพกมานิดนึงด้วยทำให้ไม่ไหล step ที่สูงขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ คนนั่งเนี่ยมองไปข้างหน้า คนซ้อนมองหน้าไปได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ ช่วย ช่วยกันมองระยะของคนขี่ได้มากยิ่งขึ้นเผื่อเห็นอะไรไกลๆก็สะกิดกันได้นะครับ ราคาค่าตัวนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สกูตเตอร์รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ในเรื่องของสมรรถนะต่างๆ ในการขับขี่ครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ Suzuki Motor Sales ประเทศไทยนะครับ ที่ให้ทีมงาน GT-R MAXX ได้มาลองขับสำหรับครั้งนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ